คลิปนี้เราเพื่อโปรโมทสักยี่สิบช่องละกัน สวัสดีท่านชมทุกท่านกันด้วย ตอนนี้อยู่กับการโปรโมทนั่นเอง วันนี้พวกเราก็จะมาโปรโมทสักยี่สิบช่อง ซึ่งเอาง่ายว่า ใช้เวลานานมาก จริงๆนะ เป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว ช่องที่หนึ่งผัดไทย เอฟ เอฟ ซึ่งเพื่อนผมขอให้โปรโมทช่องนี้ ก็ช่องเพื่อนผมได้แหละ ช่องนี้เป็นช่องที่ขอให้ผมกดติดตามให้และช่องนี้ปัจจุบันก็เล่นกาชาไลท์นั่นเอง และช่องนี้ก็เป็นช่องที่เล่นเกม Roblox ที่ติด Blox Fruits ไปแล้วตอนนี้ และเขาก็เป็นเพื่อนผมใน Roblox นะ และช่องนี้เป็นช่องเจ้ากันคนดีมังที่บ้าเบลคนดีคนเดิม อีกแล้ว และนี่คือช่องดูดูวัว อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปหา Google ช่องนี้นั้นก็เป็นเพื่อนผมบางที่เล่น Mini World เป็นประจำ ช่องนี้เล่นกาชาไลท์ที่ปกตอนนี้เป็นสีดำ แต่อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เขา ใช่ โอเค และช่องนี้ก็ชื่อ Get Plaza แต่ผมอ่านแต่ความจริงคือ Get Panza ผมผมผมขอเรียกว่า Get Plaza ละกัน ส่วนนี้ก็ช่องที่เล่น Roblox ที่เล่น Friday Night Funkin' หรือ Funky Friday ที่เก่งมากๆ และช่องนี้ก็เล่นกาชาไลท์อีกด้วย ก็กับคนเมื่อกี้ช่องนี้ก็เกี่ยวกับการทำเพลงกับกาชาไลท์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ ว่า อยากให้กดติดตามโปรโมทและช่องนี้ก็เป็นเพื่อนของเจ้ากัน เพื่อนปันได้แหละ มันก็เล่นเกี่ยวกับ Roblox ดูจากปกแล้ว ใช่ไหม และช่องนี้ก็เป็นเพื่อนผมใน Roblox และก็ เขาก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วย เขาเป็นเพื่อนผมใน Roblox ส่วนนี่คือช่องที่ผมรู้จักเป็นประจำที่เคยโปรโมทผม ผมก็โปรโมทกลับได้เมื่อในอดีต แล้วก็เล่นกับโรบูด้วย ส่วนนี่ก็เล่นเกี่ยวกับกาชาไลท์ที่ดูปกแล้วก็ใช่เลย และเขาก็ทำกาชาไลท์ที่ตลกตลก เขาทำคลิปอะไรก็ไม่รู้ตามใจชอบ และนี่คือช่อง เออที่เคยชื่อคลิปเป็นภาษาไทยมาก่อนยินดีด้วยที่ถึงหนึ่งหมื่น sub sub นะและช่องนี้ก็เป็นช่องเพื่อนผมที่ได้คิดถึงแต่พอโควิดมาก็ห่างหายกันเหลือเกิน อย่าลืมติดตามด้วยล่ะ และช่องนี้ก็ไม่ได้ออกคลิปแล้วเขาก็เป็นเพื่อนคุณอีกคนหนึ่งที่ห่างเหินเหมือนกัน เขาเป็นคนปั่นๆกาวๆที่เคยคอมเมนต์ในช่องผม และนี่คือช่องที่เกี่ยวกับการเล่นการชาไลเป็นส่วนใหญ่ ใช่ อย่าลืมกดติดตามด้วย ส่วนนี้คือคนที่บ้าทาคิเกินไปใน Friday Night Fever เขานั้นบ้าทาคิเกินไปจนถึงจะวาดรูปทาคิเรื่อยผม ส่วนนี้ก็ช่องรุ่นพี่ที่เล่น Free Fire ที่ผมรู้จัก จะเอ่ออย่าลืมกดติดตามเขาด้วยล่ะ นะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน แต่อย่าลืมว่าผมจะมาทำคลิปการเปลี่ยนแปลง แล้วก็คลิปวันคริสต์มาสนั่นเอง